คุณคุณลูกไอกูไม่ได้โง่
โอ๊ยแต่ลูกเมย์กูก็เป็นคนดี
ลูกฉันเป็นคนดี
ลูกฉันเป็นคนดีขึ้นสะพานลอยอย่างขาสั่น
ผมมีเรื่องสำคัญอยากคุยกับคุณเป็นการส่วนตัว
อย่านะคุณเมย์
เพราะเขาไม่เหมือนผู้ชายที่คุณเคยเจอมาแน่
อย่าก้าวขาเข้าไป
จริง
ได้ค่ะ ฉันจะออกไปเจอคุณ ได้ค่ะ
อืม
ฉันจะออกไปเจอคุณ
ฟังที่ไหนฟังที่ไหน ดู ลูกใครวะลูกกู ดูสิลูกกูทำดูสิ่งที่ลูกกูทำ
คือดูก่อนเพราะว่ากล้องยังไม่แพนขึ้นไปดู
ดูลูกใครลูกกู
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย วันนี้คุณก็คงไม่มาที่นี่หรอกครับ
ทำไมว่าปฏิเสธหรือเปล่า ลูกกูเขาเป็นคนดีระดับหนึ่งนะ เขาร่วมมือกันจริงเหรอ
ไม่อยากเลย เอาละเรียบร้อยแล้วแหละ
อืมโอ้ น้องลูกเมย์
<laughs> น้องเลิกเลย
กลับบ้านไปกูอยากจับเลยตอน บอกแล้วว่าอย่ายุ่งเงี้ย
จับเขย่า จับเขย่า
ผู้ชายมีสงอยผมมันไว้ใจไม่ได้ค่ะลูก
ต้องหัวล้านใช่ไหม
<laughs> เป็นคนเปิดเผยไง
อ๋ออย่าอย่าอย่า
เผย แล้วคุณไอไม่โทรหาเลยอ่ะลูกมึงอ่ะ
อืม เอาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกู
<laughs> ล กมึงอ่ะ
ลูกมึงเขาอาจจะไม่ยอมรับสายมาหลายรอบแล้วก็ได้ไง มันอาจจะสิบห้าล้าน missed call แล้วก็ได้
ลูกกูเขาไม่ว่าง โทรเลยลูก
จริง
ลองกดดูสักสายถือว่าแม่ขอ
ไม่กด
ไม่กดไม่เชื่อฟังลูกกูไม่เชื่อฟังกูอีกแล้ว
ไม่รู้ว่าคุณเมย์จะหายโกรธคุณไอหรือยัง ขอแค่คุณเมย์จับมือคุณไอ เราไปด้วยกันก็พอ
โอเค อืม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 
เล่นตัวหน่อยลูกเลิศเลิศมาก
หายแล้วก็ได้ค่ะ
อ้าว
อ่ะ
แต่คุณไอต้องสัญญากับคุณเมย์ก่อนนะคะ
แม่เป็นหมาเลย
ว่าคุณไอจะไม่ทำแบบนั้นอีก
หมาหมา
ลูกช็อตอ่ะ
จริงๆ คุณไอมีที่ที่ดีกว่านี้ค่ะ
คอนโดไอค่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
อ่ะ
รอบที่สามมันนะ
ไปค่ะ
ความพยายามของกูอ่ะกูยังคาดหวังมันอยู่
แล้วถ้ารอบที่สามแล้วยังไม่ได้แล้วก็
อันนี้ fail ละ อันนี้ fail
<laughs> มึงสอนลูกมึงใหม่เลย
จริง ไม่ลูกมึงหยุดปฏิเสธลูกกูก่อน
เอ้า
ลูกลูกกูเขาพร้อมเขาพร้อมทุกเมื่อยแหละ
ก็ลูกกูก็อยากมั่นใจ รู้จักกันยังไม่ดีพอ
ไม่ลูกมึงอยากไปติดเครื่องดักฟังค่ะ
<laughs> ลูกแม่ไม่แก้ตัวให้แล้ว
ว่าคุณเมย์เป็นลูกคุณหนูอะ แล้วคุณไอล่ะคะ
ก็เหมือนกัน
เนาะ
ไม่เหมือนกันหรอกค่ะ เหมือนกันหรอกค่ะ
เอา
เอ้า
คุณไอเป็นคนที่ชอบอะไรตื่นเต้น
คือโย่ กูสงสารมึงมากเลยอ่ะ
ชอบผจญภัย แล้วก็ชอบหนีเที่ยว
เขาพยายามช็อตมึงทั้งคู่เลยอ่ะ
ไปหาอะไรแปลกๆดู